สบายดีทุกคนสบายดี วันนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งกันหอพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางเด้อ เดินทางไปนำกันเด้อ
พระมงคล
กำลังเดินทาง กำลังเดินทาง
น้ำลูกน้ำเต่ายาก ฮะ นั่งนั่งรถดีค่ะ อ่ะ กำลังเดินทางเด้อเบิ่งบรรยากาศเส้นทางนำกันเด้อทุกคนเด้อ
เออหอพิพิธภัณฑ์ ศิลปะลาวโอ้เขานี่เนาะ อืม แม่นแล้วโอ้
โอ้ ตัง งามเว้ย
อีก สามร้อย เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆเออเบิ่งเส้นทางนำกันเส้นทางก็ ช่วงมื้อนี้วันเสาร์เนาะรถหลายพอสมควร
อยู่เส้นทางนาเรียนเนาะ
ทางก็จะเปื้อนฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วทางเปื้อน เออ
อ๋อหนองใหญ่เนาะหนองเสื่อม
อืม อืม
ว่าได้ทุก
บรรยากาศรถหลายเนาะ ซอกบ่อนจอดรถกันเด้อ มาฮอดละ
ตื่นมาไปบ้านหยังนี่ไปบ้านหยัง
เออ
โอ้ยเวียนตายกู
เออนี่ก็วัดคือกัน
ใช่ทุกๆค่ะ
ฮอดอัน เดินจอดจอดรถเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิ
อ๋อพิพิธภัณฑ์
พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อบรรยากาศหอพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวเนาะ อ่าไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีดีเออตอนนี้เราได้ปีแล้วเนาะ ได้ปีแล้ว เออ เออแม่นบ่ เราก็บ่ฮู้แหละ
มันเนี่ยป่ะ ไปทางนี้ มาเลย
เออยืนอยู่นี่นะ หน้าบรรยากาศ หอพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวเนาะเดี๋ยวรอทาขึ้นรถเนาะ รอทาขึ้นรถ อืมตอนนี้เรายืนปีอยู่เนาะ
ถ้าบ่หมดก็ขึ้นคันต่อไปก็ได้ขึ้นคันต่อไปเลย
อืม โอเคมา
แม่นขึ้นคันนั้น
มาไอ้กันมา ไปไปขึ้นขั้นเนาะ ไป จะนั่งทางแล้ว เด้อรถมา
โอ้
บรรยากาศเนาะนักท่องเที่ยวหลายเนาะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนี่ผู้นอนนี่ก็มานะ ผู้นอนนี่ก็มา เฮ้ยถ่ายผู้นอนนี่ก่อน เฮ้ยยายเอ้ยเฮ้ย อืม
ส่งเมียกลับเลยวะ
อ่าเออ อากาศกำลังขึ้นรถนี่ปี
ลงมา
ไปละเด้อไปละไปละ อืมเบิ่งบรรยากาศตอนเข้าไปเนาะ
โอ้ คักเลยเนาะ
โอ้ งามงามงาม เออบรรยากาศอันนี้ขี่รถเข้าไปเนาะ เป็น น้ำเนาะน้องน้ำโอ้เย็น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  คักคักคัก เออบรรยากาศ เราขี่รถเข้าไปเนาะ เข้าไป
ต้องเสื่อมถนนเลยเนาะ
เนาะ เนี่ยมันรางวัลเนาะ
อืม อากาศดีเนาะอากาศดี
ก็อ่างน้ำหุ่มเนาะ
โอ้น้อยก่อนนี่ น้อยนะเอาน้ำหุ้มใหญ่กว่านี้หลายเติบ อืมคนเที่ยวก็มีเนาะ ยางเอาก็มี อืมยางถ่ายรูปเนาะ
เออคักเลย
ยางถ่ายรูปเออเย็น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 โอ้
ดีเลยของเพลงไปพอ
อืมอามิ ไอ้หุ้มเลย อามิ ยกนิ้วแน่ยกนิ้วแน่
ยกนิ้วพ่อเลยยกนิ้วพ่อเลย
เขาคงงามเนาะ
อ่า
ไม่ดอกไม้
อืม โดย
ป๊าป๊า
โดย
ว่าปลาเ
อืม อากาศเย็นดีเนาะโอ้ลมดีนะนี่คนเด้อพิพิธภัณฑ์
เออเย็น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 
ศิลปะลาว
อยากแต่ว่าเย็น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 
เย็นดีเย็นดี
เออบุรีบุรีขนมนะ เอาเอาเอา
อืม โอ้กว้างเลยเนาะน้องนำกว้างใหญ่ อืมอากาศดีเนาะ
นี่แม่แม่ป๊าป๊าหอมคนนี้ ป๊าป๊าหอมคนนี้เนี่ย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 
อืมรถมาจอดนี่เนาะ เออจอด เอาลงรถแล้วเนาะเดี๋ยวยางไปเนาะ เอา เอา
ต้องมาลูกเลยไหม ไปน้ำพ่อไป
ไป
เอา กันกันน้องเลยหวานเร็ว
กำลังยางเข้าไปเนาะ
เอา กันหอมนะลูก
ย่างเข้าไป ย่างไปเออย่างไปเอ้ย เออ ไปย่างไป เออย่างเข้าไปเด้อนี่ อืม โอ้ยเนาะน้ำใหญ่เนาะ เออ อ่าอืม คักเนาะ อืมอืม โดย โดย อืม เป็นศิลปะลาวเนาะ โอ้งามงามงามเอาขึ้น กำลังขึ้นเนาะ บรรยากาศทางในโอ้คักคัก ศิลปะ คนมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะมันเป็นวันเสาร์เด้อวันพักผ่อน อากาศ จะถ่ายยาวๆเลยเด้อให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อย่างเฮาอืม โอ้เสา เสาใหญ่เนาะโอ้งามบ่ลูก อืม โอ้ ป้า ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ในกว้างใหญ่เนาะ อืม บรรยากาศทางใน โอ้ ลูกไปยืนอยู่บนกล่องเลยบ่ ป้าถ่าย อืม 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 ศิลปะ งามหลายเนาะ งามบ่ลูกงามบ่ งาม อืมอืม โดย โอ้ทางในนี่กว้างเนาะ ก็เป็นศิลปะ เป็นดอกเป็นอันนี้เนาะ ศิลปะลาว หลายเนาะ ศิลปะลาว ห้ามจับเด้อ โอ้บรรยากาศ อืม งาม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  บรรยากาศทางในเด้อ ทางใน
ไอ้ซักเอาแดง
บรรยากาศทางใน
แกะสลักไหมมันเนาะ
อืมบรรยากาศทางในนี่จะเป็นศิลปะลาวเนาะสิเป็นแบบอันพุทธรูปเก่าแก่ เป็นไม้เนาะเป็นสิ่ง โบราณ
สตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่
อืมสตรอเบอรี่เออแม่นแม่นแม่น ป้างาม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 เออ อืม ศิลปะ สมัยเก่าเนาะ โอ้รูปร่าง ศิลปะแต่ละอย่างก็ แปลกหูแปลกตาดีเนาะเป็นพุทธรูปเนาะ นี่อันนี้ องค์ น้อย โอ้งาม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  อืมโดย โดยทุๆหลายๆนบเด้อลูกไว้เด้อ ทุๆอืมทุๆหลายๆ อืม โอ้งามงามงาม บ่จับเนอะลูกเนอะเพิ่นบ่ให้จับเนอะโอ้โอ้เนอะบ่จับบ่จับลูก นี่นี่อืม อืม อืมโอ้งามงามงาม ศิลปะสมัยเก่า อืม โอ้งามหลาย อืม มามาตรง อืมตาจุงมา อืมตาจุงเออ โอ้ อลังการ งาม อืม งามจ้ะ งามหลาย อืม โดย โอ้ no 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 อืมถ้าว่าเราจับนี่ตำรวจสิจับได้เพราะว่าเพิ่นใส่นั่นไว้ห้ามจับได้ลูก ถ้าเราไปจับปุ๊บนี่ตำรวจจับอันจับเราไปขังบ่ อืมอืม สวัสดีตอนนี้เราออกมาแล้วเด้อตอนนี้เรามาสั่งอาหารเนาะ อาหารก็จะอยู่ทางข้างกันหอพิพิธภัณฑ์เนาะ ออกมาสั่งอาหารอยู่นี่ มันมีเมนูอาหารอยู่นี่ อืม อ่าตอนนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเด้อนี่หาอาหารจะอยู่ทางนั้นเนาะ ข้าวอิ่มกำลังกลับ กำลังเดินทางกลับเด้อนี่ กลับไปขึ้นรถเนาะ บรรยากาศโอ้เย็นดีเนาะ กำลังรอท่ารถ อืม กำลังท่ารถ กลับ นี่กำลังเดินทางกลับเด้อกำลังขี่รถกลับ เก็บปี้ เออพนักงานเก็บปี้ เลย โอเคขอบใจ กำลังแปลงเนี่ย เดินทางกลับ
สอง
ฮอดละเด้อฮอดสถานที่จอดละ โอเค ฮอดบอนละลงไปเลยใช่ไหม เออลงลง ลงไหม กำลังเดินทางกลับมามาพี่ลูก
ว้าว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 
เดินทางกลับออก
เอาตามลูก ตามลูกมาแล้วพูด
อืม อืม ฮะ
น้ำกินมาจากใครใครกินมาจาก
ครับเด้อ ขอบใจเด้อทุกคนขอบใจหลายๆเด้อมา ติดชมติดตามบรรยากาศถ่ายเป็นบางส่วนบรรยากาศ ไป ชมหอพิพิธภัณฑ์ แห่งชาติ หอพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาว โอเคถึงนี้ได้ทุกคนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน